CVTV ทีวีให้ชีวิต สถานีโทรทัศน์คริสเตียน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รายแรกและรายเดียวของประเทศไทย สำหรับพี่น้องในพระคริสต์ทุกคน หากคุณมีกล่องและทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เมื่อคุณเปิดจอโทรทัศน์ จะแสดงผลหน้าจอเมนู ซึ่งมีทั้งหมด ห้า ไอคอนด้วยกัน สำหรับการเลือกรับชมรายการต่างๆ เมื่อกดรีโมทเลือก Live ที วี หน้าจอโทรทัศน์จะแสดงผลสัญลักษณ์ช่องฟรีทีวีจำนวน ห้าสิบหก ช่อง ให้คุณเลือกรับชม ช่อง CVTV จะเป็นช่อง Live ที วี ลำดับที่หนึ่ง เป็นช่องที่เราจะรันโปรแกรมตามปกติจากสถานีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยเนื้อหาที่หลากหลาย เช่น ข่าวประเสริฐ บทเพลงสรรเสริญ คำอธิษฐาน และสาระบันเทิงอื่นๆอีกมากมายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และคุณยังสามารถชมฟรีทีวีช่องอื่นๆ เช่น สาม ห้า เจ็ด เก้า ได้ตามปกติ เมื่อคุณออกจากการชมช่อง Live ที วี ก็จะกลับเข้าสู่หน้าเมนูหลัก เมื่อคุณเลือกช่อง Christian on Demand หรือทีวีสั่งได้ คุณสามารถเข้ามาเลือกเนื้อหาที่คุณอยากชมได้อย่างอิสระ โดยจะมี สิบหก ช่องหลักให้เลือกชม โดยช่องนี้คุณสามารถเลือกฟังคำเทศนาของอาจารย์ดังๆได้จากหลากหลายที่ เลือกฟังเพลงนมัสการที่คุณชื่นชอบ ศึกษาพระคัมภีร์โดยมีอาจารย์เป็นผู้สอน ชมภาพยนตร์ได้อย่างหลากหลาย เป็นต้น ทั้ง สิบหก ช่องนั้นจะแบ่งเป็นช่องข่าวประเสริฐ ช่องคำเทศนา ช่องนมัสการ ช่องวัยรุ่น ช่องพระคัมภีร์ ช่องห้องอธิษฐาน ช่องพันธกิจเพื่อนบ้าน ช่องบันเทิง ช่องเด็ก ช่องวิถีชีวิต ช่องภาษาเพื่อนบ้าน ช่องแวดวงคริสเตียน ช่องการศึกษา ช่องความรู้ ช่องธุรกิจตลาด และช่องท่องเที่ยว เมื่อคุณเลือกชมช่องข่าวประเสริฐ ก็จะมีรายการต่างๆ เช่น การประกาศใหญ่ คำพยานชีวิต พันธกิจชีวิตมหัศจรรย์ ละครประกาศ และรายการอื่นๆ คุณสามารถเลือกอาจารย์ที่คุณชื่นชอบ และคุณก็สามารถรับชมการประกาศนั้นได้ทันที ถ้าคุณผู้ชมเลือกช่องเทศนา ก็จะปรากฏสัญลักษณ์ของคณะนิกายต่างๆ คือ สหกิจคริสเตียนแห่งประเทศไทย สภาคริสตจักรในประเทศไทย สหคริสตจักรแบปติสต์ในประเทศไทย และคริสตจักรในเครืออื่นๆ ให้คุณได้เลือกชม ถ้าคุณเลือกช่องพันธกิจเพื่อนบ้าน คุณก็จะพบกับสัญลักษณ์ขององค์กรพันธกิจต่างๆ เช่น Joyce Meyer Family Life Network ซี บี เอ็น สยาม ซี จี เอ็น ที วี Campus Crusade ซี ซี ไอ Studio Voice of Peace Freedom Film และองค์กรอื่นๆอีกมากมาย CVTV ทีวีให้ชีวิต พันธกิจด้านสื่อโทรทัศน์เพื่อการประกาศข่าวประเสริฐนี้ เรา CVTV ยินดีมอบกล่องรับชมฟรี พร้อมสิทธิประโยชน์อื่นๆอีกมากมาย สถานี CVTV สถานีโทรทัศน์คริสเตียน เพื่อพี่น้องในพระคริสต์ทุกท่าน สำหรับทุกคริสตจักร สมาชิกทุกท่านสามารถเข้าร่วมพันธกิจในรูปแบบรายการทีวี รายการคำเทศนา รายการประกาศ รายการเพลง รายการละคร รายการภาษาอังกฤษ รายการเด็ก ตลอดจนรายการสร้างสรรค์อื่น ๆ สำหรับท่านที่สนใจ เรา CVTV มอบเวลาให้คุณออกอากาศฟรี สนใจติดต่อได้ที่บูธ CVTV ทั่วประเทศ หรือติดต่อสถานีโทรทัศน์ CVTV ทีวีให้ชีวิต โทร ศูนย์ สอง เจ็ด สอง สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ถึง สอง หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ หก เจ็ด ผู้อำนวยการสถานี ขอพระเจ้าอวยพระพร